นี่ตอนนี้โอ้โหถ้ากดอันนี้ตอนที่อันนี้มันขึ้นกันก็จะ เพิ่มความเร็วของในตัดเข้าไปนะครับวิ่งไวมากโอ้โหเร็วมาก ตอนนี้คอปเตอร์ตกลงเล่นอันนี้อีกนะครับเป็น รถตำรวจนะครับนี่ เดี๋ยวป๋าป้ามันกำลังโหลดอยู่รอดูนะดูสิโหลดมาอ๋อจะเป็นไงมาแล้วมาแล้ว อะหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวโอ้ นี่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 พอเลี้ยวรถมันโยกตามนะครับ คอปเตอร์ขับรถตำรวจแล้วอ๋อ โอ้ บีบแตรได้ไหมบีบแตรได้ไหมไม่ได้บีบแตรไม่ได้นะครับ มีปุ่มวิ่งเก็บเหรียญอย่างเดียวนะครับเกมนี้แต่ว่ารถมันจะโยกตามมาด้วยนะ อ๋อตอนนี้สนุกมากเลยนะครับไม่ใช่คอปเตอร์นะแม่ปั๊บนี่แม่ปั๊บขับรถอย่างสนุกสนานมากอ๋อชนชน ตุ่มโอ้โห คือป๋าถ่ายคลิปก็เลี้ยวตามไปด้วยนะครับตอนนี้ โอ้ยมันมากมันมากมันมาก เดี๋ยวเราลองดูหน้าตาสองคนเวลาเล่นเกมว่าเป็นยังไงครับด้านหน้าของรถตำรวจแล้วนะครับไหนลองดูหน้าตาคนเล่นเกมนี้นี่แม่ปั๊บจริงจังมากแต่ว่า คอปเตอร์มองไปเรื่อยๆนะครับ เหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งลูกเหยียบเลย เหยียบถึงแล้วเหยียบถึงแล้วเหยียบไว้เหยียบไว้ เหยียบคันเร่งปุ๊บ แล้วก็ขับต่อไป ตอนนี้มันมีรูปมือให้กดอันนี้ได้ครับ นี่ตอนนี้โอ้ถ้ากดอันนี้ตอนที่อันนี้มันขึ้นกันก็จะ เพิ่มความเร็วของในซัดเข้าไปนะครับวิ่งไวมากโอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากแม่ปั๊บขับไม่ทันเลยทีเดียว อ๋อแล้วคอปเตอร์รอกดอย่างเดียวครับ ต้องรอให้รูปมือมันขึ้นก่อนลูกรอให้รูปมือมันขึ้นก่อน เดี๋ยวมันจะมีรูปมือขึ้นตรงนี้นะพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บลูกค่อยกด ตอนนี้แม่ปั๊บเป็นคนขับนะครับคอปเตอร์เหยียบคันเร่งแล้วก็รออ้าวเข้าเส้นชัยไปแล้ว ได้ที่เท่าไหร่ได้ที่5โอ้โห เก่งมากเก่งมาก โอเค เรียบร้อยตอนนี้ตำรวจของเราขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาลงจากรถแล้ว ตอนนี้คอปเตอร์ก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นคือของ Fun Planet นะครับอยู่ในห้างเซ็นทรัลวันนี้คอปเตอร์ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคอปเตอร์จะไปเล่นอย่างอื่นต่อแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายคอปเตอร์จะไปขึ้นรถไฟแล้วครับไป